ซื้อรถวันนี้
ซื้อรถวันนี้ ขับฟรีเก้าสิบวันผ่อนอีกทีปีหน้า
ขับฟรีเก้าสิบวันผ่อนอีกทีปีหน้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ท่าอยู่กับน้องไม้เราอยู่กันที่เจ๊เพ็ญรถบ้านสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาท่าผานั่นเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองอันดับหนึ่งในบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้นะคะไม้พามาดูนะคะ รถคันจิ๋วเล็กกระทัดรัดแถมประหยัดน้ำมันนะคะผ่อนสบายๆ ห้าพัน ตลอดอายุสัญญานะคะ เก็บเงินวันละร้อยกว่าบาทก็ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า ถูกแถมประหยัดน้ำมันและได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ โคตรประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ มาดูโฉมหน้าของเจ้า Swift ตอนนี้ก่อน คันนี้นะคะ เป็นโฉมปี สิบสาม นะคะ เราแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะคะ สวยสดงดงามมากนะคะสำหรับด้านหน้านะคะมาพร้อมแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เราเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ ด้วยความเป็นตัวท็อปสุดนะคะ เขาก็จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ เป็นรีโมท push start นะคะ ไม่ต้องมีกุญแจเลยนะคะ แค่ลูกค้านะคะพกกุญแจนี้นะคะ ติดในตัวรถนะคะ แล้วก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะคะ นี่บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้จัดเต็มสุดๆเลยนะคะอ่ะสำหรับภายในรถคันนี้นะคะหรูหราหมาหอนมากเลยนะคะหรูหราหมาหอนบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านข้างนะคะ เป็นหนังนะคะ ตัดด้วยสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ กระจกเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้เป็นระบบ push start เหยียบเบรกกดปุ่มก็สตาร์ทได้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านหน้ามีหน้าจอขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเล่นทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยบอกเลย ไมล์แท้ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย โลเท่านั้น ได้ไปนี่เปรียบเทียบเลยนะ อย่างกับมือหนึ่งออกมาป้ายแดงเลยนะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ อ่า ขับง่ายเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มทำมาหากิน หรือเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะหมายแนะนำเลยสำหรับด้านท้ายนะคะของเจ้า Suzuki Swift นะคะ น้องเป็นทรงแฮชแบ็กหรือว่าทรง ห้า ประตูนั่นเอง ด้านหลังก็จะมีความเล็กนะคะ สั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้น้องจะมีปุ่มกดขึ้นมาง่ายมาก ด้านท้ายสามารถวางของได้เยอะมากเลยนะคะ เบาะนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับพับได้ สามารถวางของได้เยอะมากเลยแล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้ก็จะมี อะไหล่แม่แรงให้ครบเซตเลยนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับรถ Suzuki Swift คันนี้ชอบไม่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะคะหาไม่ว่าคุณจะติดปัญหาเรื่องประวัตินะคะประวัติส่วนตัว หรือว่าจะเป็นเรื่องอาชีพนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เข้ามาคุยเข้ามาทักกันก่อนได้เลยเจ๊เพ็ญรถบ้านเราจัดให้ทุกคันจบทุกเคสแน่นอนขอแค่ว่าคุณเปิดใจ มีอะไรคุยกับเราตรงๆนะคะ สามารถติดต่อไมค์มาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้เลยมาแชทคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Swift คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสาม โคตรประหยัดน้ำมันนะคะ เหยียบเท่าไหร่ก็ประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับใครชอบนะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของเลยเอา หนึ่งพัน มาแลกรถหลักแสน คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ผ่อนสบายมาก สนใจนะคะ เข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ